I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but
สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องการจ่ายเงินสำรองเกษียณอายุให้พนักงานต่างชาติค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
คือบริษัทมีข้อตกลงกับบริษัทแม่ที่ต่างประเทศว่า บริษัทจะต้องโอนเงินค่าสำรองการเกษียณอายุของพนักงานต่างชาติที่บริษัทแม่ส่งมาทำงานที่บริษัทค่ะ โดยโอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีบริษัทแม่ในต่างประเทศ และบริษัทแม่จะยังเป็นผู้เก็บเงินไว้ แต่พนักงานต่างชาติยังไม่ได้รับเงินดังกล่าว จนกว่าจะเกษียณอายุเมื่ออายุครบ 60 ปี บริษัทแม่จึงจะโอนเงินค่าเกษียณอายุเข้าบัญชีของพนักงานต่างชาติในต่างประเทศ อย่างนี้พนักงานต่างชาติต้องนำเงินค่าเกษียณอายุมาเสียภาษีในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าคะ
การที่บริษัทต้องโอนเงินค่าสำรองการเกษียณอายุ พนักงานต่างชาติเข้าบัญชีบริษัทแม่ในต่างประเทศ ถือว่าเงินดังกล่าวเป็นผลประโยชน์อื่นที่พนักงานต่างชาติได้รับเนื่องจากหน้าที่งานในประเทศไทย ดังนั้นบริษัทมีหน้าที่ต้องหักภาษี ณ ที่จ่าย พร้อมนำส่งแบบ ภ.ง.ด.1 เมื่อโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทแม่ในต่างประเทศ และเมื่อยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พนักงานต่างชาติก็ต้องแสดงเงินได้ดังกล่าวด้วย แม้ว่าพนักงานต่างชาติจะยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวจนกว่าจะเกษียณอายุก็ตาม แต่เมื่อพนักงานต่างชาติมีอายุครบ 60 ปี และเกษียณอายุได้รับเงินค่าเกษียณอายุดังกล่าว โดยบริษัทแม่เป็นผู้จ่ายเงินทั้งหมดเข้าบัญชีพนักงานต่างชาติในต่างประเทศ พนักงานต่างชาติไม่ต้องนำเงินค่าเกษียณอายุดังกล่าวมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทยอีกครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ